ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราศีเมษค่ะ มาดูไพ่ราศีเมษกันเลยค่ะ พระพรหมฤาษี พระพิฆเนศทรงหนู เทพพระจันทร์ พระวิษณุกรรม พระรามแผงสอง พระพิฆเนศ เทพพระพุทธ โมรา พระขันธกุมาร พระราหู พระอสุรินราหู ความไม่เที่ยง การเงินและการงานเด่นสำหรับท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะเบื้องหลังงานบันเทิงนะคะกับความเชื่อเพื่อนักพยากรณ์นะคะโหราศาสตร์ขายของมงคลรายได้ของคุณต้องใช้เวลาในการสร้างผลงานหรือว่าสร้างตัวตน แล้วไปทางเนี่ยสำเร็จอย่างแน่นอน คุณเนี่ยเป็นคนที่สู้ลุยทำบุกเบิกอะไรที่ว่ายากหรือสถานการณ์ที่มันไม่โอเคหรือแปลกเนี่ยคุณจะเป็นคนเก่งที่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้ว เพียงแค่ตอนนี้เองเนี่ยบางท่านที่เพิ่งจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำเกิดความรู้สึกลังเลสงสัยไม่มั่นใจกลับไปกลับมาว่าฉันจะทำหรือไม่สำหรับท่านใดที่ทำงานทางด้านอื่นที่ไม่เกี่ยวกับที่ที่บอกไปเบื้องต้นนะนะงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีที่ไม่เกี่ยวกับงานเบื้องหลังที่เรียนไปแล้วรายได้จะมีความผันผวนท่านใดที่ทำงานประจำจะมีเพื่อนร่วมงานหลอกใช้งานทำนู่นทำนี่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะปาดหน้าเคสเอาผลงานเป็นของตัวเองหรือท่านใดเนี่ยที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ๆเป็นสายดาร์กอันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับโชคลาภค่ะจะเด่นเกี่ยวกับกับบ้านที่คุณกำลังซ่อมแซมต่อเติมหรือทำอยู่เป็นเลขที่บ้านเสี่ยงโชคแบบใต้ดินแล้วก็หากท่านใดที่ปฏิบัติบูชาอยู่แล้วนะคะน้อมบุญไปนิดนึงแล้วก็คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโชคลาภค่ะความรักค่ะการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่กับใครที่อายุอ่อนวัยกว่าระวังจะโดนหลอกให้รักคุณก็ดูดูคนที่ศีลเสมอกันหากเป็นผู้ใหญ่ที่สร้างตัวสำเร็จสมบูรณ์แล้วให้ส่งผลดีให้กับคุณมากเลยสุขภาพระวังการได้รับบาดเจ็บสมมติมีดบาดจากของมีคมก็อุบัติเหตุต่างๆที่ไม่คาดถึงบางท่านเนี่ยที่เป็นโรคซึมเศร้าคิดเครียดวิตกกังวลคิดมากเนี่ยค่ะมีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าท่านอาจจะทำลายตนเองด้วยซ้ำอย่างไรแล้วเนี่ยขอให้หมั่นหมั่นปฏิบัติหรือว่าหมั่นเข้าใจในวัฏจักรของโลกนี้แหละว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเช่นนี้หนอนะคะหากว่าคนไหนที่ใช่ในเรื่องความการงานหรือธุรกิจใดโดนหลอกโดนโกงแต่คุณอย่าทำลายตัวเองนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องกันนะคะคุ้มครองคนดีหากว่ามีสิ่งร้ายเกิดมามันก็จะไม่ร้ายมาก